สวัสดีครับทุกคนผมก็ PLUEMSTEAK GAME MOBILE เองนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเกม hitman reborn เนี่ยมีช่องทางการเติมเกมได้แล้วนะครับเพื่อนแบบปลอดภัย 100% แน่นอนครับก็คือช่องทางนี้ครับ Razer Gold นั่นเองนะครับเพื่อนๆแถมยังไม่พอครับรับโบนัสเพิ่มสูงสุดถึง 15% นะครับเพื่อนๆและลุ้นรับ Razer Gear หูฟังอันสวยงามอีกนะครับเพื่อนๆไม่ควรพลาดแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเติมนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้ Razer Gold สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยนะฮะโอเคครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับและณเวลานี้นะครับเป็นเวลาที่ผมนะครับเจอความลับบางอย่างครับเมื่อน้องคนหนึ่งนะครับทักพี่มานะครับในแฟนเพจ Facebook นะครับว่าพี่มันคือบั๊กเหรอครับพี่เขาส่งรูปนี้มานะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขตรงนี้สักครู่นะครับ นี่ครับน้องส่งมาพี่นี่มันบั๊กหรืออะไรครับทุกคนเห็นไหมครับ อัศวินมายาครับทุกคน <laughs> อัศวินมายามันได้โผล่มาปรากฏตรงนี้แล้วนะทุกคนและไม่เพียงพอครับตาม step เดิมเลยครับหน้าคอลเลกชันครับแน่นอนแหละฮะว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นอัศวินมายานะครับแต่ว่าตู้ถัดมาเนี่ยที่จะเข้าเนี่ยก็น่าจะเป็นมุคุโร่ก่อนนะฮะส่วนอัศวินมายาเนี่ยก็น่าจะต้องรอกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะเข้าหรือไม่แน่ครับตู้ถัดมาอาจจะเป็นอัศวินมายาเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อน เพราะว่าอะไรครับเหตุผลที่อย่างนี้นะฮะแน่นอนครับที่ผ่านมานะครับเป็นอย่างนี้เลยฮะทุกคนก็คือโกคุเดระเนี่ยมันมาในตู้นี้อย่างที่ทุกคนรู้กันมันมาในรูปภาพนี้นะฮะมันจะมาปรากฏอยู่หน้าคอลเลกชันครับทุกคน โอเคไหม นี่เลยนะทุกคนโอ้โห มาจริงนะครับ มาจริงนะครับทุกคน เห็นไหม ก็ตามนี้เลยนะทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่ารอกันเลยครับงานนี้มีเฮแน่ครับอัศวินมายาเข้าแต่ว่าเป็นที่พีคมากเลยนะผมไม่คิดว่าอาจจะอัศวินมายาเนี่ยจะเข้ามาแทนที่จะเป็นเรียวเฮอะไรพวกเนี้ยแต่ฮิบาริก็น่าจะสักระยะหนึ่งฮิบาริอนาคตอาจจะนานๆเลยกว่าจะมานะครับทุกคน <laughs> ก็ไม่เป็นไรรอกันไปนะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถามว่าเก่งไหมนะครับตัวนี้นะอัศวินมายาเนี่ยก็ถือว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับใครที่อยากเปิดก็เปิดได้ครับแต่ตัวมันเนี่ยมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่มันเป็นตำแหน่ง SSR นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมมาบอกข่าวสาร จุ้ยข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม